ให้ลูก โชคดี มีชัย องค์รัตนตรัย คุ้มครอง ทั้งสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ จงปกป้อง จง คุ้มครอง พ้นผ่าน ระวังเนื้อระวังตัวนะลูก
ขอให้ปราบภัยกราบฉันและจะนำทหารเตรียมอาวุธขณะนี้ราชบุตรจักรทอง จะกรีธากองทัพเตรียมตัวให้พร้อม
ได้เลยท่านพญา
เฮ้ยทหารเร็วเตรียมอาวุธมา
เราผ่าน คืนวัน อันเลวร้าย บ้านเมืองวุ่นวาย ว้าวุ่น พ่อแสน มองไม่ ใจเป็นจุล ไอชาติ สะทุน ทำวัน จงเร่ง ตัดหัว
พระเจ้าค่ะ
ไอตัวขยะ ลูกจง ชนะ หมู่มาร
จะขอรับสั่ง ฟังทราบ ลูกขอน้อมรับ ทุกเรื่อง จะรับใช้ ใต้เบื้อง ก็เพื่อครองเมืองของบ้าน เราจะ เดินทางข้ามเขต ไปสู่นิเวศเวียงทอง เพื่อกู้ศักดิ์ศรี คืนพี่น้อง และเพื่อให้พวกพ้องสุขสันต์ จะคืนความสุข ให้ ทุกๆคน เหมือนกับ เหตุผล รัฐบาล ครั้นพอได้เลิกให้เบิกทัพคุณพลโจรจับอาวุธมันหอกดาบและเหล่าเกล้าทันเข้าประจันประจานมิตร ไม่คิดเกรง คนละหอกถือหอกดูกลอกกลับต่างขยับอย่างหยอกตุมอแมงพลกระบี่ถือกระบี่ตีนักเลง คลื่นแข้งโหลันสนั่นไกล
ไหวบังคมพะยะค่ะ
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหมึงถวายน้อยๆก็ได้
กูจงรักภักดี
อกสมัคร รักมัน ย ไม่เสื่อมคลาย
อารมณ์พระองค์กำลังดี
ไม่ยอดชีวัน ควัน ใจ เ เบญจรงค์
กำลังมีความรักด้วย
วัยสรุ่นวัยสรุ่น
วัยรุ่น
หลายปี ที่ผ่าน พี่รัก ลง
มีความรัก
ไม่รักได้ไงนะสวยขนาดนั้นเลยนะ
น่าอิจฉา
มอบให้ น้องเบญจรงค์ คงเฝ้า รอง
เดี๋ยวนี้อะไรก็เบญจรงค์เบญจรงค์
เธอจากบ้านจากเมือง ล่วงเลยมา
ยิ้มแย้มแจ่มใส
วันนี้พี่ มีการ ดา ครอง รัก นางรำให้ ไฟ พะวง อยู่เป็นพัก คิดถึงเมือง ที่จาก เมืองเวียงธรรม
แม่
ไอ้ย่น
เดี๋ยวนี้อะไรก็เบญจรงค์เบญจรงค์
ไอ้ยืด มึงอย่ามาพูดจากันแน่กันแหน่กู
พะยะค่ะ
มีความรัก
ด้วยนะบัดนี้ ร่วม20 ปีเลยผ่าน
พะยะค่ะ
น้ำตาของเบญจรงค์ ก็ยังไม่เหือดแห้งหายไป ด้วยความรักใคร่ และปองดองสามัคคี ของแผ่นดินเวียงธรรมที่มีต่อเบญจรงค์ แต่มึงสองคนรู้ไหม นางก็มีใจปฏิพัทธ์รักต่อกู
รักพระองค์แน่นอนพะยะค่ะ
ใช่พะยะค่ะ
ความรักที่นางมีให้กู แทบจะยิ่งใหญ่กว่าแผ่นดินเวียงธรรม
ใช่แล้ว
ด้วยนะบัดนี้ ที่กูเรียกมึงสองคนมาขึ้นเฝ้าที่หน้าตำหนัก
มีอะไรพะยะค่ะ
มีอะไรหรือพะยะค่ะ
รับหลังเบญจรงค์อยู่ภายในห้องบรรทม คำสั่งจากองค์สมเด็จพระราชบิดา สั่งกูฟ้าไปทูลต่อมาอีกทีหนึ่งว่า ไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ อีกทั้งรั้วของชาติแผ่นดินเวียงทอง ตอนนี้แก่ชราภาพลงมาก คนที่เคยฝึกวิชาเพลงดาบเพลงทวน และคนที่เคยมีความเก่งกล้าสามารถของแผ่นดินเวียงทอง
พะยะค่ะ
ก็ล้วนแล้วแต่ล้มหายตายจากไป
ใช่
แก่หมดแล้ว
มึงสองคน
พะยะค่ะ
จงฟังกูให้มั่น ไปสู่หน้าประตูเมืองเวียงทอง รับสมัครทหารมาให้ได้มากที่สุด ถ้ามึงรับสมัครทหารมาไม่ได้แม้แต่คนเดียว กูจะตัดหัวมึงทั้งสองคน
หัวขาด
นึกว่ามีความรักแล้วจะมีเมตตา
จำไว้
พะยะค่ะ ตายเจ้านะ
ตายอีกแล้ว
ไอเราเห็นอารมณ์ดีนึกว่าจะใจดี แล้วจะไปหาที่ไหนได้ล่ะ เอายังไง
เอาเลยสิ
เอายังไงดีเนี่ย
แล้วเราจะไปหาได้ที่ไหนและทหาร ข้างหน้าเมืองก็มีแต่คนแก่ๆ
โอ้โหแก่จนเดินไม่ไหวแล้วจะไปลบอะไรเขาได้
อ่ะไปคำสั่งไปไปไป
ไปก็ไป
เดี๋ยวโดนตัดหัวหัวขาดเนี่ย
ไปไปไป
เราได้รับคำสั่ง
ใช่แล้ว
จากองค์สุรสิงห์
ใช่ ให้เรารับสมัครทหาร
ให้มาเป่าประกาศ มารับสมัครทหาร
ใช่อะสิ
เราต้องพูดว่ายังไงวะ
มึงพูดไม่เป็นกันนะ
อ้าว
นี่ มึงไม่เคยนี่เดี๋ยวกูพูดให้ดูก่อน
อันแน่มึงพูดเป็นว่างั้นเถอะ พูดให้กูฟังหน่อย
กระจองงองกระจองงองเจ้าข้าเอ้ย อ้าวชิบหายไม่มีใครตอบเลยวะ
อ้าว
เฮ้ยทำไมไม่มีใครตอบเลย
มันจะมีใครตอบได้ที่ไหนล่ะไอ้บ้า
เอางี้กูพูดตรงไหนไม่ได้เรื่องต้องมึงแล้วล่ะ
ที่นี่
แน่
เป็นที่ของเจ้าหน้าที่
เสียงหล่อซะด้วย
เสียงในเฟรม
สุดยอด
ใครจะมาที่นี่
นั่น
มาหาเจ้าหน้าที่
ใช่แล้ว
เพราะเจ้าหน้าที่ จะเอาที่นี่ทำที่ของเจ้าหน้าที่
นี่
ที่นี่
อ้าวยังไม่จบ
เป็นที่ของเจ้าหน้าที่
เสียงเหมือนทหารภายในเมือง เข้าไปดู
เฮ้ย
มีคนมาซะแล้ว
มีคนมาเว้ยหนุ่มแปลกหน้า มึงลองไปค้นตัวมันสิ
ไปค้นแล้วไง
เดี๋ยวก่อน พี่ชาย
เบรกจ้าจะดุดเลย
จู่ๆจะใช้ทหารภายในเมืองมาค้นตัวฉัน เหตุผลอะไรล่ะพี่ พี่ทำอะไรกันเนี่ยสองคนอะ
รับสมัครทหารใหม่เข้าวัง
รับสมัครทหารใหม่
ถั่วต้ม
ถูกต้อง
นั่นแหละ
คือว่า ผมอยากเป็นทหารใหม่อะ
อยากเป็นทหาร
แต่คือว่าจุดประสงค์จริงๆอะนะ ผมอยากมาเจอเจ้า คนที่ชื่อว่า สุรสิงห์อะ
เฮ้ย
มาเจอสุรสิงห์
ใช่
เพราะเหตุใด
คือว่า ผมเป็นคนบ้านนอกคอกนา
บันนอก
ครั้งเมื่อก่อนเนี้ยพระองค์เนี่ยเคยมีรับสั่งว่าถ้าหากว่าคนไหนเนี่ยยากจน ให้เอาเงินไปยืมก่อน
เอาเงินยืมด้วย
แล้วถ้าทำนา
ให้ยืมด้วย
ทำไร่เนี่ยได้ดอกเมื่อไหร่ได้เงินเมื่อไหร่เอามาคืนทั้งต้นทั้งดอกคือว่าวันนี้ผมพกเงินมา 30,000
30,000
30,000
พ่อกับแม่ผมยืมมา
เฮ้ยเฮ้ย
แต่ปัญหาก็คือผมไม่เคยเจอเลยเจ้าที่ชื่อว่านรสิงห์เนี่ย
สุรสิงห์เนี่ยนะ
สุรสิงห์เนี่ยแหละ
ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
มานี่ก่อนเว้ย
30,000
30,000เลยนะ
มึง
มึงจะเอาไปทำอะไรมั่งละ30,000เนี่ย
กูก็เอาไปเที่ยวกูซิ
อ้าวงั้นเข้าทางเราสองคนเลย
เออ เอาไงดีทีนี้
ว่ายังไงพี่ชาย
เอางี้ละกัน
บันนอกซะด้วย
ผมจะเอาเงินมาคืนเนี่ยเร็วๆหน่อยเดี๋ยวเงินมันจะบูดซะ
รอสักครู่ เงินที่ไหนมันบูดวะ กูต้องแต่งองค์ทรงเครื่องก่อน
โอ้วางแผน
ไม่ได้
ลุกลี้ลุกลนเหลือ
ไว้แล้ววะเนี่ย
วางแผนไว้แล้วสิ
เกิน
ให้เรียบร้อยโอ้โห มีหมวกซะด้วย แน่
เดี๋ยว
โอ้โห
ทำไมต้องรำด้วยเนี่ยฮะ
อ้าว ลิเกต้องอย่างงี้ ดูนั่นแน่ แน่นั่นแน่ เป็นไงคุณพอง เชิดหน้าเชิดตาซะด้วย
แหมลำเต็มซะด้วยนะ
แน่ เอาละ น่ะ
เฮ้
เฮ้ย
ยเดี๋ยวมันใช่เหรอเนี่ย
เฮ้ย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  เจ้าที่ไหนมึงเล่า
ข้า จะขอแนะนำตัว
จะเชื่อ นั่น
ข้าเอง ชื่อสุรสิงห์
สุรสิงห์ เอาเงินให้สิเอาเงินให้เลย
มันนี่มันนี่
อ๋อ เจ้านั่นเหรอที่ชื่อว่าสุรสิงห์
ถั่วต้มแล้ว
เอาเงินมา30,000พร้อมจะรับหรือยัง
เอามาสิ
ทำมืออย่างนี้
ทำไมต้องทำวะ
รับทรัพย์ไงรับ
ทำไปเถอะนะ
โอ้รับทรัพย์รับทรัพย์
ทรัพย์ ยื่นหน้ามาด้วย
นั่น
งั้นเตรียมรับเงินไปได้เลย
ไอ้นี่มันน่าจริงๆ เฮ้
เฮ้
ยเฮ้ย
ย เฮ้ยเดี๋ยว
มึงไม่ใช่สุรสิงห์
เฮ้ย ยังไงวะน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยพ่อ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่า
ยังไงวะเนี่ย
โอ้โหจะใครวะเนี่ย
เงินก็ไม่ได้เฮ้ย
เดี๋ยวอย่าเดี๋ยว โอ้ย
เหนื่อยซะเลย
ไอ้ห่าเอ้ยกูนึกว่าจะได้เงิน
นั่งลง
ใจเย็นจ้า
ขยับมานี่
ใจเย็น
ดุซะด้วย
มึงด้วย มึงใช่ไหมที่ชื่อว่าสุรสิงห์อ่ะ
ตอนนี้ฉันไม่ใช่สุรสิงห์
แล้วมึงเป็นใคร
ฉันพระสุรปอ
ปอไหนล่ะ
กำลังจะดี
เขามีแต่ทฤษฎี
นี่เปลี่ยนนามสกุลแล้ว
แล้วมึงเป็นใคร
เป็นขี้ข้าไอ้นั่น ชื่อว่าไอ้ถอก
แสดงว่ามึงสองคนนี่ไม่ใช่เจ้าใช่ไหมเนี่ย
เออไม่ใช่
มึงโกหกกูเหรอ
ไม่ใช่หรอก
มารับสมัครทหารเฉยๆใช่
มึงเป็นทหารภายในเมืองใช่ไหม
ใช่แล้ว
แล้ว
มึงรู้จัก คนที่กูเอ่ยนามไปเมื่อกี้หรือไม่
โอ้รู้จักอย่างดีเลย
สนิทกันเลย
และ ฉะไหนได้เล่า เงินก็ไม่ได้และจะฆ่าด้วยมีเหตุผลกลใดล่ะ
กูมีความแค้นอยู่ในใจ มึงสองคนไม่ต้องพูดมาก
เอา
พากูไปราชโชรสจากทอง กูอยากจะเจอไอ้คนที่ชื่อว่าสุรสิงห์
อยากไป
ใช่
ถ้าไม่ไปอ่ะ
ไป
โอ้ยไปก็ได้วะ
เฮ้ยมึงจะไปจริงๆเห
ไป
ไป
รอโอ้โห
พาเขาไปหน่อยเฮ้ย
ดุด้วย ไปจ้า
ทหารจะตายนะ
ไปที่มึงอะ
ทำไมหัวใจข้าหาไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัว สมองก็ยังคุ้นคิดแต่เรื่องเก่าๆ เรื่องที่ข้าได้ทรงนิมิตเด็กดี7 เดือนแห่งแคว้นเวียงธรรม ขี่ม้าดำกำทวนมาประหักประหารเอาชีวิตกูสุรสิงห์ จนเวลาล่วงเลย20 กว่าปีผ่าน ฉันก็ยังออกตามหาเด็กน้อยคนนั้นไม่เจอ ฉันจะทำยังไง ถ้าเกิดความฝันมันเป็นจริงขึ้นมา ข้าสุรสิงห์ไม่ตายอย่างนั้นเหรอ และประเด็นสำคัญลูกชายข้าฟ้าไพฑูรย์ ก็ไม่เย่ามีเรือนซะแล้ว แล้วใครจะคอยดูแล ใครจะคอยเอาใจใส่ข้าคอยช่วยเหลือยามที่ข้าเกิดภัย เอ้ยจะทำยังไงจะทำยังไง จะทำยังไงจะหาเด็กคนนั้นมาเจอได้
รีบเลยรีบเลยมึง โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เร็วรีบเข้าไป โอ้
ตามมาแล้วมันตามมาแล้ว
โอ้ไปเข้าโอ้โอ้ยเกือบตายแล้วเรา
โอ้โห
ยังไงเนี่ยกระหืดกระหอบมาหาเชียว
ทรงได้โปรดพระเจ้าค่ะพระองค์
เกิดเรื่องอะไรขึ้น
ก้ากระหม่อมได้ไปรับสมัครทหารใหม่อยู่หน้าวัง มีบุรุษแปลกหน้าเป็นชายหนุ่ม มาขอรับสมัครทหาร ก้ากระหม่อมสองคนนั้นก็เลยเข้าไป ค้นตัว แล้วมันก็ยังบอกว่า มันอยากเจอองค์สุรสิงห์
อยากเจอกู
พระยาค่ะ
เหตุผลกลใดกันวะ
ก็คือเมื่อสมัยก่อนพระองค์นั้นได้ทำบุญทำทานให้ทานเขาไปตั้ง30,000
กูใจดีขนาดนั้นเลยเหรอ
พระองค์จำไม่ได้เหรอพะยะค่ะ
พระองค์จำไม่ได้เองพระยาค่ะ
แล้วกูไปให้เมื่อไหร่วะ
30,000เท่านั้นแหละกากระหม่อมขออภัยนะพระยาค่ะกากระหม่อมก็แนะนำตัวไปเลยกูนี่แหละเว้ยเฮ้ยราชบุตร สุรสิงห์
ท่านแน่ เงินก็อยู่ที่มึงแล้วสิเอามาให้กู
อยากได้ตังค์
ไอ้ที่ได้แล้วมันคงไม่ใช่ตัวเงินไปอะค่ะ
อ้าวแล้วไหนบอกก็มันมาใช้นี่ไม่ได้เงินแล้วมันได้อะไรแล้ว
กากระหม่อมกำลังจะเอาเงินเลยเท่านั้นแหละมันจะฆ่ากากระหม่อม
จะฆ่ามึง
ใช่พะยะค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยว
ตาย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 
ไปให้
20 กว่าปีผ่านไป ไอเด็ก7 เดือน ข้าก็ยังไม่
จะมาหรือเปล่าวะ
เจอมัน และ20 ปีที่ผ่านมานี้ มีบุคคลลึกลับ เป็นเด็กหนุ่ม
ใช่
อายุประมาณ
20 ปี
20 กว่าเอ๊ะ หรือว่าจะไปได้คนนี้วะตายห่าแล้วตายห่าแล้ว
ทำไมล่ะพระองค์
ถ้าอย่างนั้น
ไปยังไงพะยะค่ะ
มึงห้ามบอกใครเป็นเด็ดขาดว่ากูเนี่ยสุรสิงห์
อ่ะ
กูจะเปลี่ยนพระนามใหม่เว้ย
ว่าไง
ราชบุตร เดือย
อุ้ย
ราชบุตรเดือยราชบุตรเดือย
พระองค์ท่าน
พระองค์ท่านพะยะค่ะกากระหม่อมบอกไปแล้วว่ากากระหม่อมชื่อไอเดือย
วาย เดี๋ยว
ดันใช้ไปแล้วอีก
ขนาดกูชื่อแปลกๆชื่อเดือยมึงยังบอกว่าชื่อแล้ว
บอกไปแล้ว
ถ้าอย่างนั้นกูเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนว่ายังไง
ราชบุตรห้อย กูรอดกูรอดกูรอด
ไม่ทันเหมือนกันพะยะค่ะไม่ทันแล้วก็กระหม่อมก็บอกไปแล้วว่ากระหม่อมชื่อห้อย
วาย แล้วประเด็นสำคัญมึงบอกหรือเปล่าว่ากูอยู่ที่นี่
ไม่ทันแล้วพะยะค่ะ
ไม่ทันแล้วพะยะค่ะกากระหม่อมบอกว่ากากระหม่อมจะมาตามพระองค์ที่ตำหนักพะยะค่ะ
บอกไปแล้ว
ฮะ
ตอนนี้มันอยู่นะตำหนักแล้วพะยะค่ะ
มาอยู่ข้างหน้าตำหนักแล้ว
จริงเหรอ
จริงสิ
มันเข้ามาแล้วเอ้ย
หยุด
โอ้ไม่ทันแล้วกู
มาแล้ว
คิดว่าจะรอดเหรอหนีกูอะ
เดี๋ยว มึงบุกรุกเข้าสู่สถาน โดยหาไม่ได้เกรงกลัว คงเป็นมึงแน่ ที่ทหารหานุกูเนี่ย ได้หวาดผวา แล้วหนำซ้ำ มึงยังมาไต่ถามทหารหารกู บุคคลที่ชื่อสุรสิงห์คือใคร เอาสิวะ กูก็บุรุษพอ ไอ้เรื่องกลัวน่ะไม่มี
ใช่แล้ว
ไอ้เรื่องหนีน่ะไม่แน่
อ้าว
อ้าว
ถ้าอย่างนั้น
ยังไงกันวะเนี่ย
กูจะขอแนะนำให้มึงรู้จัก กูนี่แหละกษัตริย์ แห่งณแผ่นดินเวียงทอง สุรสิงห์เว้ย
ไม่กล้าไม่ก่ล้า
นี เจอเจ้ากูเข้าไปเป็นไงล่ะ
ตัวจริงเสียงจริง
กูเจอตัวมึงก็ดีแล้ว งั้นมึงฟังคำกูให้ดี กูเองให้นามราชโอรสจักรทอง แห่งเมืองเวียงธรรม
เวียงคำ
ที่เยี่ยงเท้าเก้าแห่งเมืองเวียงทองของมึง กูจะมาล้างแค้น
ไอ้ซ้ำเฮา